สวัสดีครับ เกษตรยามว่างครับ วันนี้ พามาชมกล้วย ที่ปลูกดินเหนียวกับดินทรายนะครับ ตรงนี้ครับดินเหนียวนะครับ ต้นใหญ่มากเลยนะครับ 4-5 กอเนี่ยครับ สูงมากเลยนะครับ ฝั่งนู้น ต่ำๆนั้นเป็นดินทรายนะครับ แตกต่างกันมากเลยนะครับ กล้วยนี่ชอบดินเหนียวมากครับ พันธุ์เดียวกันนะครับ มาดูลำต้นเขานะ ใหญ่โตมโหฬารมากเลยครับ แล้วลูกเขานี่ สุดยอดเลยครับ สมบูรณ์มากครับ เครือเขาใหญ่มากเลยนะครับ อันนี้เป็นมะลิอ่องนะครับ นี่เพิ่งตกปีนะครับ ทางนี้เป็นดินทรายนะครับ ไม่โตนะครับ ได้แค่นี้นะครับ แตกต่างกันมากเลยนะครับ กล้วยนี้ถ้าปลูกดินทรายนะครับ เปลืองปุ๋ยหน่อยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้เป็นดินเหนียวหมดเลยนะครับ มาดูดินเหนียว ลูกสวยมากเลยนะครับ ใหญ่กลม สมบูรณ์มากนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับใส่ปุ๋ย เท่าๆกันครับ ดินทรายนี่ ลูกรีบๆนะครับ อันนี้เป็นน่าจะเป็น ตายพายนะครับ เพราะว่า กอนี้เขาเป็นนะครับ อันนี้เขาก็เลย ใกล้จะเป็นแล้วครับ ต้นนี้ก็เป็นแล้วนะครับเนี่ยตัดทิ้งครับ ออกเครือมาก็เป็นเลยนะครับ ก็เลยตัดทิ้งลง ก็เหลือต้นที่ข้างๆกันครับ ดูนะครับความสมบูรณ์ของดินเหนียวนะครับ ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับ แล้วต้นเขาใหญ่มากเลยนะครับ ลำต้นนี้โอ้อย่างสูงอย่างใหญ่ครับ แล้วเครือเขานี่ สุดยอดมากเลยนะครับ เป็นที่ปลูกกล้วยนะครับชอบมากเลยครับดินเหนียว ไม่เปลืองปุ๋ยด้วยนะครับ นี้ กำลัง ตกปีนะครับ กล้วยชอบดินเหนียวมากเลยนะครับ แล้วหน้าแล้งเขาไม่เหี่ยวด้วยนะครับรดน้ำนิดเดียวแทบจะรด ดินทรายนี่แห้งตายไปเลยครับ ถ้าใครมีดินเหนียวนะครับปลูก กล้วย ประหยัดปุ๋ยมากเลยครับอันนี้ ชอบมากเลยครับ สวยมากเลยเดี๋ยวพาไปดูอีก ที่มันมีดินเหนียวอยู่นะครับ มันเป็นดิน โคกนะครับแล้วก็ไถลงเป็นดินเหนียวนะ ฝั่งนี้เป็น ดินทรายนะครับ ดูดินทรายครับต้น ไม่โตแล้วครับ ลูกเขาก็จะอย่างเงี้ยครับ เรียวๆอันนี้ไม่ค่อยจะโตเลยครับ จะพามาดู ตรงดินเหนียวอีกที่ครับนี่ดินทรายนะครับ ต้นต่ำๆนะครับ เป็นโรคเยอะครับ เชื้อรา ต้องฉีดยานะครับต้องฉีดยา เชื้อราโรคตายพายครับเข้าเต็มไปหมดครับ มาดูครับนี่ครับ อันนี้ก็เป็นดินเหนียวนะครับ แต่ทางนู้นเขาเป็นหนอนกอเขาตัดทิ้งไปแล้วก่อนนั้น อันนี้ก็ เกือบจะเป็นแล้วครับเนี่ยจะรอดหรือเปล่าไม่รู้ นี่ครับกอนี้ เป็นตรงดินเหนียวนะครับ มาดูเครือครับ อันนี้ กอนี้เป็นหนอนกอแล้วนะครับ ฝั่งนู้นตัดทิ้งครับ ตัวนี้ก็เป็นแล้วครับเนี่ยปีนี้ ไม่ได้กินครับเนี่ยต้องตัดทิ้งอันนี้ตัวออกก่อนนะครับ ดูนะครับ ลูกเขานี่ สุดยอดนะครับ อ้วนกลม สวยครับ ผิวสวยด้วย แปลกมากเลยนะครับตรงดินเหนียวผิวกล้วยจะสวย มาดูเครือนี้ อันนี้ก็ สวยครับ ไปดูอีกเครือหนึ่ง นี่เป็นโรคหมดแล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวตัดออกแล้วก็จะปลูกใหม่เลยนะครับ ปลูกข้างกันนี่แหละ ไม่ไถนะครับเนี่ยเป็นโรคหมดเลยนะครับเป็น หนอนกอบวกตายพาย กอนี้ก็เรียบร้อยนะครับทั้งกอ แต่ก็จะเหลือเครือนี้ที่ว่าเป็นต้นเก่า ก็แก่แล้วครับ เนี่ยตัวนี้ก็เป็นโรคหมดแล้วออก แทงปีมาก็เป็นโรคเลยครับ อันนี้แหละครับอันตรายครับกล้วย ไม่ได้กล้วยนะครับ มาเป็นตอนแทงปีนะครับ ไอตอนเป็นสาวก็ไม่แสดงอาการนะครับ นี่ครับ กล้วยดินเหนียวนะครับ ลูกใหญ่มากเลยครับเรียงกันสวยครับ ผิวนี่ ผิวสวยมากเลยนะครับ ผิวว่าจะสะอาด ต่างจากดินทรายมากเลยนะครับ อันนี้ดินทรายครับ เขียวๆเล็กๆรีบๆครับ ช่วงนี้ครับเชื้อราเยอะมากครับฝนตก บ่อย ต้องฉีดยาเชื้อรานะครับ ไม่งั้น เชื้อรากับตายพายเขาจะมาด้วยกันแล้วครับตอนนี้ หน้าแล้งเป็นหนอนกอ หน้าฝนก็เป็นตายพายครับ เนี่ยกอนี้เป็นดินเหนียวนะครับ เป็นหมดแล้วนะครับเป็นโรคนะครับ <laughs> อันนี้จะรอดหรือเปล่าไม่รู้จะแทงปีแล้วครับ ใบธงขึ้นแล้ว เนี่ยตัวนี้ก็แทงปีนะครับนี่ตัดทิ้ง เนี่ยอันนี้ก็เหลืองแล้วครับเนี่ย กอนี้ก็ ตอนแรกเป็นกอนี้ก่อนนะครับตัดทิ้งไปแล้วแล้วนี่ก็ลามไปนี่ครับ ปลูกยากนะครับกล้วย อยู่ที่ดินด้วยนะครับ ว่าไม่ยาก ดินบางที่ก็ไม่ค่อยเป็นเชื้อราครับ บางที่ก็ เป็นนะครับ อันนี้สุก แล้วครับ เกือบมาไม่ทันนกนะครับปกติจะไม่ทันครับ จะต้องหายไปอย่างน้อยก็2 หวี แล้ววันนี้ทันครับ นกเยอะครับ ลูกเขานี่ อ้วนใหญ่มากเลยนะครับ สวยมากเลย ถ้าเขาสมบูรณ์นะครับแต่ส่วนมากผมว่าน่าจะเป็นที่ดิน ถ้าดินเหนียวไม่ค่อยได้ทำอะไรนะครับปุ๋ยก็ใส่นิดเดียวใส่พร้อมๆกันครับ แต่เขาสวยงามมากเลยอันนี้ จะปลูกมะเขือนะครับ ระหว่างกลางกล้วยครับ ปลูกมะเขือเปราะ สับวางระหว่างกล้วยเลยนะครับ นะครับอันนี้ ขุดหลุมเล็กไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเจาะหลุมนะครับ จะใช้เครื่องเจาะ แล้วก็จะเอา ขี้ไก่ลงข้างล่างแล้วก็ถมนะครับ ให้เขาเก็บความชื้นช่วงหน้าแล้งนะครับ นี่ครับ อันนี้ทำจุดไว้ก่อนนะครับแล้วเอาเครื่องมาเจาะ มะเขือเขาจะได้งามนะครับ ลองก้นหลุมนะครับ ถ้าไม่ลองเขาจะไม่ค่อยงามนะ ปลูก เต็มไปกับกล้วยเลยนะครับ ปลูกแล้วสับหว่างกลางนะครับ ค่อยมาติดตามกันใหม่นะครับผม กับเกษตรยามว่างครับสวนกล้วยมะลิอ่องครับผม